สวัสดีครับ ทัศน์วรชิต สิหิงค์นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาครับ ขอนำคณะกรรมการทุกท่าน รับชมคุณลักษณะและกิจกรรมเด่นของผม ไปชมกันเลยครับ ความพอเพียงกับผมดำเนินชีวิตบนวิถีแห่งความพอเพียง รู้จักเก็บและใช้อย่างพอประมาณ และเมื่อมีเวลาว่างจากการศึกษาเล่าเรียนนะครับกับผมก็มักที่จะหารายได้พิเศษ จากการรับจ้างทำขนมปังเป็นพิธีกร เพื่อหารายได้ในการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของครอบครัวกับผมยึดมั่นเสมอเลยนะครับว่า ความกตัญญูคือเครื่องหมายของคนดีกับผมจึงช่วยเหลืองานของท่านหมั่นดูแลเอาใจใส่ ไม่สร้างความเดือดร้อน และทำให้ท่านทั้งสองต้องกังวลใจ เป็นลูกที่ดีเชื่อฟังคำสั่งสอนของบิดามารดาในการดำรงชีวิต จึงทำให้กับผมได้รับพระราชทานโล่ลูกที่มีความกตัญญูกระตะเวทีอย่างสูงต่อแม่ จากสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และบิดามารดาของผมยังสอนเสมอนะครับว่า เกิดเป็นมนุษย์ต้องรู้จักช่วยเหลือผู้อื่น มีจิตอาสาเสียสละ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันกับผมจึงปฏิบัติตนตามคำสอนของบิดาโดยการเป็นจิตอาสาเช่น จิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจ จิตอาสาในช่วงวิกฤตโควิด -19 ออกบริการลดน้ำใจช่วยผู้ได้รับผลกระทบในวิกฤตโควิด -19 จิตอาสาในการบริการสังคมชุมชน จนทำให้กระผมได้รับรางวัลเยาวชนคนสร้างชาติ สาขาจิตอาสาและบำเพ็ญประโยชน์ โดยอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชน ครับและนอกจากการเป็นคนดีมีจิตอาสาแล้วสิ่งที่ผมยึดมั่นและปฏิบัติเสมอนั่นก็คือการมีวินัยซื่อสัตย์สุจริต ไม่อยากได้สิ่งของผู้อื่นมาเป็นของตนเอง มีวินัยซื่อสัตย์สุจริตในหน้าที่ที่รับมอบหมาย ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น และเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม จากการประพฤติปฏิบัติตนทั้งหมดที่กล่าวมานี้นะครับทำให้ผมได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ครับ รางวัลนักศึกษารางวัลพระราชทานความเป็นเลิศด้านอาชีวศึกษา รางวัลนักศึกษารางวัลพระราชทานจากกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลพระราชทานลูกที่มีความกตัญญูกระตะเวทีอย่างสูงต่อแม่ รางวัลคนดีศรีสวรรค์ รางวัลเยาวชนดีเด่นจังหวัดนครสวรรค์ รางวัลเยาวชนคนสร้างชาติสาขาจิตอาสาและบำเพ็ญประโยชน์ รางวัลพระราชทานเกียรติบัตรสมาชิก To be Number One Camp ครับและทั้งหมดที่กล่าวมานี้นะครับคือผลงานคุณลักษณะและกิจกรรมเด่นของกระผม ขอบพระคุณและสวัสดีครับ